สวัสดีค่ะ ครูเสาว์สุภชาจิตอารีกับ KruSao Channel ลีลาศเพื่อสุขภาพและกีฬา คลิปนี้ you ask for it คุณขอมานะคะ เป็นคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่า Jive เต้นอย่างไรไม่ให้ปวดเข่า รู้สึกมันแรง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองฝึก Jive ด้วยกันค่ะ Jive เป็นจังหวะที่เร็ว บางครั้งเรากลัวว่าไม่ทันจังหวะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าหากว่าเราฝึกถูกวิธี เพลงจะช้าหรือเพลงจะเร็ว เราก็จะเต้นได้พอดีจังหวะค่ะ ส่วน Jive จะมี2สไตล์นะคะที่เขาเต้น จะมีสไตล์ jump และมีสไตล์สวิง ถ้าหากว่าเป็นสไตล์ jump จะดูสนุกสนานดูแข็งแรง เพราะว่ามีการกระโดด เราเห็นการเต้นที่เป็นในลักษณะของจัมป์เราก็จะกลัวแล้วว่าจะเจ็บเข่านะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเต้นในสไตล์สวิงได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูเสาว์จะแนะนำในสไตล์สวิงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มด้วยกันเลยค่ะ วิธีฝึกสวิงนะคะ สวิงใน Jive จะใช้สะโพกค่ะ จะใช้สะโพกนะคะ โยนสะโพกไปซ้าย โยนสะโพกไปขวานะคะ โยนสะโพกซ้ายขวา Jive เป็นจังหวะเร็ว เราจะไม่ใช้สะโพกเลข8หรือว่า figure eight เราจะไม่ใช้ และเราก็จะไม่ใช้ hip roll สะโพกเลข8 hip roll พวกนี้เราจะใช้ในจังหวะรัมบ้าหรือชาชาชานะคะ ส่วนใน Jive ให้เราใช้สะโพก pendulum ไปค่ะนะคะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายนะคะ one two three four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  เดี๋ยวเราลองเอาปลายเท้าแตะพื้นนะคะ เราจะไปทางขวา เราจะ move ไปทางขวาให้เราสะโพกเราอยู่ทางซ้ายนะคะ one two เราจะไปทางซ้ายให้สะโพกเราอยู่ทางขวา three four one two three four one two three four one two three four เดี๋ยวเราดูด้านหลังนะคะ ฝึกสะโพกให้เป็น pendulum ก่อน ให้เราสวิงสะโพกซ้ายขวาก่อนนะคะ เราจะ move ไปทางขวา เราจะใช้เท้าขวาให้สะโพกเราอยู่ด้านซ้ายค่ะ one two Three เราจะไปทางซ้ายสะโพกเราจะอยู่ทางขวาค่ะ four one two three four one two three four แล้วเราจะใช้ที่ปลายเท้านะคะ เราจะไม่ลงเต็มเท้าส้นเท้า เราจะอยู่ที่ปลายเท้า และยืดตัวไปข้างหน้านิดนึงค่ะ โอเค one two three four อันนี้ใน basic ของ Jive หรือว่าใน fall away rock นะคะ เราถอยหลังแล้วก็นับ one two เวลาเราล็อก one two one two เดี๋ยวดูด้านหลังค่ะ เวลาเราถอยหลังล็อกนะคะ one two one two one two three นะเดี๋ยว three อ่ะ four เราจะไปขวา เพราะฉะนั้นสะโพกเราจะอยู่ซ้ายนะคะ three อ่ะ four เราจะไปซ้ายสะโพกเราจะอยู่ขวาค่ะ three อ่ะ four one two three four three four one two three four three four เวลานับให้เรานับ one two three four three four นะคะ เราจะไม่นับ one two three four three four การนับเป็นอีกความสำคัญหนึ่งในการเต้นลีลาศนะคะ เต้นลีลาศทุกจังหวะ เรานับแบบไหนเราออกเสียงแบบไหนใน character ไหน เราจะเต้นตาม character นั้นเลยค่ะ ถ้าหากว่าเรานับ one two three four three four เราก็จะเต้นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรานับ one two three four three four เราก็จะเต้นตามเสียงที่เรานับ ผู้หญิงถอยเท้าขวา one ค่ะ แล้วเรายืดตัวขึ้นมาค่ะ two ยืดตัวยืดเข่าขึ้น แล้วก็วางลง three เอาปลายเท้าเรากดพื้นนะคะ ตรงนิ้วโป้ง นิ้วโป้งข้างในกดพื้น สะโพกอยู่ซ้าย เรา move ไปขวา three อ่ะ four อ่ะ three อ่ะ four one อ่ะ two อ่ะ three อ่ะ four อ่ะ three อ่ะ four อ่ะ one อ่ะ two อ่ะ three อ่ะ four อ่ะ three อ่ะ four อ่ะ one อ่ะ two อ่ะ three อ่ะ four อ่ะ three อ่ะ four เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ ถอยหลังเท้าขวาค่ะผู้หญิงนะคะ one two three four three four one two three four three four ถ้าผู้ชายถอยเท้าซ้ายค่ะ ผู้หญิงถอยขวา ผู้ชายถอยซ้าย one two three four three four one two three four three four one two three four three four ให้เราฝึกจากช้าๆไปนะคะ และนับให้ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวว่าถ้าหากเราฝึกช้าแล้วเร็วเราจะฝึกไม่ทัน เพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะถูกฝึกไว้แล้ว เมื่อเพลงมา เราจะควบคุมกล้ามเนื้อ ให้ทันจังหวะได้ค่ะ กล้ามเนื้อที่ถูกฝึกเขาจะไปเองโดยอัตโนมัติ ตามเสียงเพลงเลยค่ะ เวลาเราเต้นรำนะคะทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เต้นกับเสียงเพลง แล้วให้เต้นกับคู่เต้น ถ้าเรายังไม่มีคู่เต้นเต้นกับเสียงเพลงนะคะ อย่าไปเต้นกับความคิดของตัวเองอย่างเดียว ให้เราเต้นกับความรู้สึกค่ะ เดี๋ยวเราผู้หญิงลองใหม่นะคะ ใจ ในแบบสวิง one two three four three four one two three four three four one two three four three four ผู้ชายถอยเท้าซ้าย one two three four three four one two three four three four นะ ผู้หญิงนะคะด้านหลัง one two three four three four one two three four three four ผู้ชายนะคะด้านหลัง one two three four three four one two three four three four one two three four three four ถ้าหากว่าเรากลัวปวดเข่าให้เต้น Jive ในสวิงนะคะ ให้เต้น Jive ในสไตล์ swing action ค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งค่ะ เพื่อที่เราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ และถ้าหากว่ามีคำถามอะไรมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์มาได้นะคะ